มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สิริโฉมงดงาม พระราชินีทรงสร้อยพระศอและพระกุณฑลไพลินประดับเพชร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานเลี้ยงรับรองประมุขและผู้แทนของประเทศต่างๆ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคามิลล่าแห่งสหราชอาณาจักร บริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ในการนี้พระราชินีทรงสร้อยพระศอและพระกุณฑลไพลินประดับเพชร พระราชนิยมสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงสร้อยพระศอและพระกุณฑลไพลินประดับเพชร ในโอกาสเสด็จออกพระราชทานพระราชวโรกาส ในคณะกรรมการหม่อนไหมระหว่างประเทศทูลเกล้าถวาย รางวัลหลุยส์ปาสเตอร์ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และยังคงนำมาทรงในอีกหลายวาระโอกาส ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ